งดงามอย่างเป็นธรรมชาติ คือความงามที่ยั่งยืน นี่คือ EndoliftX นวัตกรรมจากอิตาลีที่ช่วยยกกระชับคืนความอ่อนเยาว์และคงความเป็นคุณอย่างสมบูรณ์แบบ
ความงามต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงหรือว่าความเจ็บคุณหมอมองในจุดนี้อย่างไร
ความงามก็ไม่จำเป็นต้องฝืนธรรมชาติ ก็มาเลือกเทคโนโลยีที่ดี อย่างเช่น EndoliftX เขาจะทำงานร่วมกับร่างกายเราได้อย่างดี ในการกระตุ้นคอลลาเจน
ค่ะ
มันจะทำให้ความงามเป็นธรรมชาตินี่กลับคืนมาโดยที่ไม่มีการผ่าตัด
EndoliftX อะไรที่ทำให้แตกต่างจากนวัตกรรมการยกกระชับในแบบเดิมๆ
EndoliftX เนี่ยใช้พลังงานคลื่นเลเซอร์ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ นาโนมิเตอร์ ส่งผ่านเส้น optic fiber
ค่ะ
เล็กๆ ขนาดจิ๋วเท่าเส้นผมพลังงานก็จะเข้าไปช่วยดูแลผิวชั้นบน
ค่ะ
ชั้นกลาง ชั้นล่าง และชั้นไขมัน
หลายคนนะคะกลัวว่าการยกกระชับจะทำให้ใบหน้าของเราเปลี่ยนแล้ว EndoliftX ตรงนี้มีจุดแข็งอย่างไรคะ
ปรับ
อ่า
ให้เกิดความกระชับนะคะ
ค่ะ
ให้หน้าเนี่ยดูมีมิติ
ค่ะ
นะคะ โดยที่โครงหน้าเราเป็นโครงหน้าเดิม แต่จะเป็นเราที่ดูเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
และหน้าเราดูมีมิติ
EndoliftX ทำแล้วจะอยู่ได้นานแค่ไหน
Endolift เนี่ยพอเราทำปุ๊บครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นผลยกกระชับเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีหลังทำ
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการรักษาจะเห็นที่ สาม เดือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่เราให้ในการรักษา หนึ่ง ครั้งจะไปเห็นที่ หก เดือน
โอ้โหอ่า
นะคะ การกระตุ้นคอลลาเจน หนึ่ง ครั้งเนี่ยโดยปกติเขาจะอยู่ยืนยาวไปประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี
ขนาดทำ EndoliftX นะคะ กิ๊บแทบไม่รู้สึกเจ็บใดๆเลยค่ะ รู้สึกเพียงอุ่นๆเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตอนนี้หลังทำก็รู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้นเหมือนได้ refresh หน้าตัวเองใหม่ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะว่าหน้ากระชับขึ้นแล้วก็เหมือนได้ย้อนวัยให้กับตัวเองอีกครั้งค่ะ
EndoliftX Natural Beauty ไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของคุณ แต่ช่วยเสริมให้คุณมั่นใจในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง พบกับนวัตกรรม EndoliftX ได้ที่ Eleven i Clinic ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความเข้าใจในผิวมาบรรจบกันอย่างสง่างาม